ครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัว ยามเช้าครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลัง มาติดตาม มันของใคร แล้วใครเป็นคนทำมัน ตามผมมาครับ <laughs> เช่นเคยครับตามตลอดครับ ครับเดี๋ยว เราไปทำความรู้จักเจ้าของสวนก่อนครับคนนี้ไม่คุ้นหน้าครับ <laughs> ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้ป้าชื่ออะไรครับ
ป้าสุดใจบุญญาชื่อเล่นชื่อดำ
ชื่อเล่นชื่อดำป้าสุดใจบุญญา
จ้ะ จ้ะ
แล้วตรงเนี้ยก็เรียกอะไรครับอยู่ที่
นาวังหิน
นาวังเห็น
หนองยาป้องตำบลนาวังหินอำเภอพนัสจังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีครับผมแล้วตรงเนี้ยป้าดำปลูกมันตรงนี้เนื้อที่กี่ไร่ครับ
5 ไร่
5 ไร่โอ้ตรงนี้เนื้อที่5 ไร่5 ไร่แล้วตรงนี้มันตรงเนี้ย มันกี่เดือนครับ
มัน7 เดือนกว่า
7 เดือนฝ่าเอ้าแล้วขุดแล้ว
ขุดกำลังขุด
โอ้โห ออกกำลังขุดครับผมแล้วอันนี้มัน7 เดือนฝ่า
ค่ะ
แล้วผมอยากจะทราบว่ามัน7 เดือนฝ่าแล้วปีเนี้ย ป้าดำได้ใส่ปุ๋ยบ้างไหมครับ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ แล้วป้าดำใช้ตัวไหนอยู่ครับ
ไอ้อะไรล่ะโสมแดง
โสมแดงอันนี้แล้วเล็กๆใช้ตัวไหนครับจะใช้ขวา เล็กๆใช้ขวาแดงใช่ไหม
ฝาแดง
ขวาแดงพอลงหัวแล้วใช้ตัว
อะมิโน
ขวาขาวบวกอะมิโน ครับผมแล้วตรงเนี้ย มันตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ปีนี้ยังไม่ได้ใส่ขี้ไก่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ฉีดฝาแดงกับฝาขาว ไปกี่เที่ยว
ใส่ไปนี่ ทีนี้ฉีดแต่อันนี้อันฝาขาวไม่ได้ฉีดเลย
ออกมาปีนี้ไม่ฉีดฝาขาวเลย
ฉีดแต่ฝาแดงเพราะฝาแดงมันมีอยู่
อ๋อก็เลยฝาขาวไม่ได้ไปฉีดปีนี้มาแล้วอันนี้แล้ว ฝาแดงบวกนี้แล้วไอตัวครั้งสุดท้ายนี่ใส่ตัวอะไรด้วยครับ
โมติ
โมติเวต้า
เที่ยวเดียว
เที่ยวเดียว1 ขวด ปีนี้ใส่เที่ยวเดียว ก็สรุปเลยง่ายก็คือฉีดตัวนี้ไป3 เที่ยวแล้วบวกโมติด้วยใช่ไหมโมติเที่ยวสุดท้าย
โมติ
แล้วปุ๋ยยังไม่เอาอยากจะให้ป้าดำ ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรว่าป้า ปีเนี้ยปุ๋ยได้ใส่ไหมทักครับยืนยันเลยครับ
ปุ๋ยไม่ได้ใส่จ้า
อ๋อปี
ปีนี้เราฉีดแต่ไอ้โสมแดง3 เที่ยวโมติเที่ยวหนึ่งโสมแดงผสมอะมิโน
อ๋อ นี่ครับจุดนี้ครับใช่ไหม
เนี่ยชุดนี้
แต่อันนี้ปีนี้ไม่ได้ใส่ไปฉีดตัวนี้
ไม่ได้ฉีด
เพราะมีตัวแดงอยู่ครับแล้วอันนี้ปุ๋ยเนี่ยที่มันทำไมเราถึงไม่ใส่ปุ๋ยเพราะมันผลพวงมาแต่ปีที่แล้วใช่ไหม ปีที่แล้วใส่ขี้ไก่ไป ใส่ขี้ไก่
เนี่ย
อ๋อปีที่แล้วใส่ขี้ไก่ไปรอบหนึ่งแล้วฉีดโสมแดงไป4 เที่ยว
สี่
มาปีนี้ขี้ไก่ไม่ใส่ฉีดโสมแดงไป3 เที่ยว แต่เห็นป้าดำว่าอะไรนะไอ้เที่ยวเนี้ยมันเป็นยังไงมันพันนี้มัน
มันคนละพัน
อ๋อ
อันนี้มันสายเดี่ยว
สายเดียว
ปีที่แล้วมันเกษตร
อ๋อปีแล้วก็เสร็จ
หัวมันโตปีนี้หัวมันดกแต่หัวมันเล็ก
อ๋อนี่โอ้ถ้าไอ้สายเดียวนี่หัวจะไม่ค่อยโตใช่ไหม โอ้โหครับพี่น้องเกษตรกรครับ สังเกตดูครับนี่ถามว่าดูครับตาละแง่งเนี่ยครับถึงมันหัวไม่โตโอ้โหผมยกไม่ขึ้นครับมันหนักโอ้ย เฮ้ย ดู เนี่ยครับท่านดูเนี่ย ดูครับนี่ดูหัวมันพันนี้คือสายเดียว หัวจะไม่โตแต่ดูครับถามว่าไม่โตแต่มันดกอย่างเนี้ยไม่ใช่ว่าเป็นบางอันครับเนี่ยผมจะยกอันไหน เนี่ยครับมันยุบยิบยับยิบยิบไปหมดเลยครับหัวโอ้โหดูครับ จะได้นับไหมครับว่ากี่หัวผมคงนับไม่ไหวครับมันเยอะจัดครับ ดูครับเนี่ยท่านจะดูแค่ไหนครับเนี่ย หัวทั้งนั้นครับชัดเจนไหมครับ เนี่ยครับโอ้โหผมยกเหนื่อยแล้วครับโอ้โหน้ำหนักดีมากครับและแป้งครับเดี๋ยวดูมาดูแป้งกัน นี่ครับนี่ครับแป้งเห็นไหมครับเห็นไหมครับชัดเจนไหมครับเอาดูหัวอีกหัวหนึ่งก็ได้ นี่ครับนี่ขนาดว่าแรงๆนะครับ
ดูหักมันไม่อยากจะออกเลย
เอ้ย
โอ้ยลูก
นี่ครับแป้ง แข็งโป๊กเลยครับแป้งนี่ครับ
จะมีแต่มองเข้าไปมีแต่หัวมันเล็กก็จริงแต่
นี่ครับถ่ายนี่เลยครับนี่ชัดเจนไหมครับนี่ดูแป้งครับนี่ครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมียังไม่ได้ใส่ขี้ไก่ปีนี้ป้าดำฉีดโสมแดงไป3เที่ยวครับจากคำยืนยันของป้าดำครับชัดเจนไหมครับ อันนี้ ผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกร ลองไปใช้ดูครับอันนี้โสมแดงเป็นอาหารชูกำลังเพื่อชีวภาพจูกดินทรีย์ 100% อันนี้ช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดิน ทำให้มัน รากจะเยอะครับถ้ารากเยอะดูครับนี่ มันเป็นหัวครับถึงมันพันสายเดียวหัวจะเล็ก แต่หัวมันดก หัวมันดกน้ำหนักมันดีป้าดำเที่ยวนี้ป้าดำกะกี่หาบครับ
ใครก็อยากได้น้อยๆอยากได้เยอะๆปีกายนี่มันได้300กว่าหาบ
ปีกาย300กว่าหาบแล้วปีนี้
อยากจะได้มันสัก400อ่ะ
เอา400ถ้าเกิดครับเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปใหม่จริงตอนที่ ป้าดำสัมภาษณ์อีกทีครับว่าป้าดำได้กี่หาบได้กี่ตันนะครับผมแต่วันนี้ชัดเจนครับป้าดำยืนยันเลยครับว่าตรงนี้เนื้อที่5 ไร่ปีที่แล้ว ใส่ขี้ไก่ ไป1เที่ยวแล้วฉีดไอ้ตัวขวาแดงกับขวาขาวไป4 ครั้งแต่มาปีนี้ครับ ป้าดำบอกไม่มีเวลายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยแต่ฉีดตัวนี้ไป3เที่ยวแล้วก็บวกโมติไป1ครั้งครั้งสุดท้ายแต่นี่คือมันของป้าดำครับดูไม่ใช่ว่ามีแค่นี้ท่านลองตามมาดูครับเนี่ย นะครับดันดูมันดกไว้โน่น ดูครับโน่นโอ้โหกองไปไม่หมดมีแต่หัว อันนี้หัวมันนะครับไม่ใช่หัวมึง
หัวมันไม่โต
หัวมันทั้งนั้นเลยครับดูโน่นดูคนงานครับขูดโน่นครับ ยิ่งเข้าไปข้างในโน่นหัวยิ่งใหญ่ครับโน่นป้าดำบอกตรงนู้นปกติจะไม่ค่อยใหญ่นะแต่ปีนี้หัวใหญ่มากนะครับโน่นแล้วโน่นยังขุดไม่หมดครับ เนี่ยแหละครับผลผลิตก็ป้าดำไอ้สรุปแล้ว ปีนี้ป้าดำลงทุนเฉพาะปุ๋ยนี่ เดี๋ยวราคาสมาชิกผมคิดให้ ป้าดำฉีดไป กี่ชุดอย่างเงี้ย
โอ้ยชุดเดียวแหละ
ชุดเดียวว้า โอ้ยผมอยากจะบ้าตาย
เยี่ยมมากเลย
อ๋ออันนี้ มันที่ของป้าดำ5 ไร่ใช่ไหม มัน5 ไร่ ป้าดำยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ยังไม่ได้ใส่ขี้ไก่เพราะปีที่แล้วใส่ไปแล้วเที่ยวหนึ่งปีนี้ป้าดำไม่ใส่แล้วฉีดตัวนี้ไป3 เที่ยวไอ้ตรงนี้5 ไร่ครบประมาณชุดหนึ่งนะ1 ชุดครับพี่น้องเกษตรกร อันนี้ผมคิดราคาเต็ม ราคาเต็มก็ป้าดำลงทุนปีนี้เฉพาะปุ๋ย880 บาทครับว้า880 บาทมันน่าเกลียดไหมป้าดำ880 บาทแล้วมันป้าดำเป็นอย่างเงี้ยไหวไหมเนี่ย โอ้ยครับมันประหยัดต้นทุนขนาดไหนครับป้าดำเนี่ย
ไหว
ลงทุนไป880 บาทแต่ดูมันป้าดำครับนี่ ดูคนงานครับพอสับละเอียดเลยครับโน่นถอนกันครึ่ง โอ้ชัดเจนไหมครับไม่ลองไม่รู้ครับโสมแดงเขาดีจริงๆครับครับผม ครับก็สุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆจากป้าดำที่ให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเกษตรกรที่ปลูกมันครับผมและต้องขอขอบคุณบริษัทฟอเรน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชมาให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนตัวจริงเสียงจริงครับครับผมใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนโอ้
อันนั้นโชคดี
yes เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม